3 2 1 ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับห้องเต้นะคะ ซึ่งเมื่อวานนะคะได้เมื่อวานก่อน ตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะคะได้บอกเพื่อนๆไปว่าในกลุ่ม ของพี่เชยน้อง56นะคะว่าจะมาพูดเกี่ยวกับโครงการพี่เชยน้อง56เอ้ยโครงการจูงมือน้องเดินนะคะที่จะเกิด ขึ้นในวันเสาร์นี้ วันที่ 12 นะคะขณะนี้เวลา 2 นาฬิกานะคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วนะคะซึ่งอัดคลิปนั่นเองนะคะจะมาให้พูดเหมือนกับว่าเรียกว่าอะไรความเข้าใจให้กับเพื่อนๆนะคะหลายๆอย่างนะคะบอกกันก่อนเลยนะคะว่าจูงมือน้องเดินของเรานะคะจัดที่โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่นะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยเอ๊ะทำไมเพื่อนบางคนว่าทำไมไม่จัดที่พิทยาลัยใช่ไหมคะเพราะว่ามันจะอาจจะสะดวกกว่าด้วยใช่ไหมคะซึ่งดิฉันได้ไปถามมาแล้วกับอาจารย์นะคะแล้วก็ได้มาดูสถานที่เนี่ยก็มันเหมือนกับว่าตรงกับกิจกรรมของโรงเรียนเนาะคือโครงการ คนดีศรีพิริยาลัยนั่นเองนะคะซึ่งโครงการนี้ก็ในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นของม.4 เนาะสัปดาห์หน้าซึ่งชนกับสัปดาห์ของเราที่จะจัดโครงการจูงมือน้องเดินก็จะเป็นของน้องม.1 นะคะซึ่งทางพิริยาลัยของเราก็ไม่สามารถให้กับสถานที่ให้กับโครงการของเราได้นั่นเองนะคะนี่ก็ไปจัดที่โรงเรียนนารีรัตน์เนาะ สรุปแล้วเราก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าจัดที่โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่นั่นเองนะคะอันดับต่อไปค่ะ โครงการของเรานะคะจัดวันที่ 11 นั่นเองนะคะวันที่ 10 นี้เป็นวันงานเตรียมของนะคะซึ่งบอกกันก่อนเลยนะคะว่าให้เพื่อนๆแต่ละมหาวิทยาลัยนะคะให้ไปเตรียมงานกันมาก่อนนะคะต้องแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องมีเฮดเนาะในการที่จะเตรียมงานนะคะซึ่งเฮดเนี่ยก็ต้องเป็นคนดูแลของแต่ละมหาลัยเนาะของมหาลัยตัวเองเนาะ ซึ่ง เขาเรียกว่าไงดีต้องเตรียมให้พร้อมนะคะว่าควรจะต้องเอาอะไรมาบ้างนะคะ บอกกันก่อนเลยนะกันนะคะวันนี้ฉันจดมาด้วยนะคะซึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ การจัดแต่งบูธนะคะเนื่องด้วยมีงบประมาณที่จำกัดนะคะ งบประมาณที่จำกัดนี่ ถ้าบูธเล็กนะคะเพื่อนๆลองนึกตามนะคะถ้าเป็นบูธเล็ก350 บาท ถ้าบูธใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยก็ไม่เกิน500นะคะซึ่งเป็นงบประมาณที่ถือว่าบอกเลยค่ะว่าน้อยนะคะแต่ทางงบของเราเนี่ยมีจำกัดจริงๆนะคะซึ่งมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมเนี่ยก็มีเยอะซึ่งงบของเราถ้าให้เยอะเกินไปเนี่ยก็ของทางทีมงานก็จะไม่พอนะคะทาง กองกลางก็จะไม่พอนะคะก็จะไม่มีงบประมาณจำกัดงบประมาณที่จะเพียงพอนะคะซึ่ง เขาเรียกว่าอะไรดีเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยที่จะมาจัดเนี่ยอาจจะมีการรวมเงินนะคะ เพื่อที่จะซื้ออุปกรณ์ทำตรงโน้นตรงนี้ เขาเรียกว่าอะไรทำแผ่นพับบ้างเพื่อเป็นการให้ความรู้น้องๆเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยของเรานั่นเองนะคะให้แบบ น้องอาจจะมีการเสียสละบ้างอะไรบ้างนะคะเพราะว่าโครงการนี้นะคะซึ่งเขาเรียกว่าอะไรดี เป็นโครงการที่เสียสละนะคะ บอกเลยว่าเป็นโครงการที่ต้องใช้ใจเท่านั้นที่จะทำงานได้นะคะซึ่งโครงการนี้ก็เป็นโครงการสุดท้ายแล้วของกลุ่มโครงการพี่ช่วยน้อง56ของเรานั่นเองนะคะ อันดับต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆแต่ละ ให้เพื่อนๆแต่ละมอเตรียมอันนี้อะไรนะแผ่นพับมาด้วยนะคะของแต่ละคณะเนาะถ้าคณะไหนไม่มีหรือว่าไม่มีเพื่อนๆคนไหนที่เรียนอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะ เมื่อฉันต้องเลคเชอร์ในนี้นะคะ ให้ถ้าเวลาทำโบชัวเองนะคะให้เขียนบอกว่าเนี่ยให้เขียนเบอร์พี่คณะพี่คนไหนพี่คนนี้เรียนคณะอะไรไปด้วยเผื่อน้องๆเขาจะสามารถติดต่อว่าเอ๊ะอยากเรียนตรงนี้ต้องเขาเรียกว่าอะไร น้องอยากเรียนคณะนี้คณะเดียวกับพี่นี่แหละพี่ทำยังไงสอบเข้ามา เรียกมีโครงการหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เผื่อน้องเขาจะปรึกษานะคะยังไงก็แนบเขาเรียกว่าอะไรเบอร์โทรศัพท์ไปด้วยนะคะข้างหลังของ โบชัวของมหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะสำหรับต่อไปค่ะเมื่อ พี่ๆคนไหนนะคะที่ได้มาโครงการจูงมือน้องเดินแล้วนะคะก็ถ้าสมมุติว่า ส่วนมากเนี่ยเปอร์เซ็นต์ส่วนมากเนี่ยบางคนน้องเขาก็จะมาถามว่าเอ้ย พี่คะเวลาไปเรียนเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้แล้วก็จะบอกความรู้สึกนะคะเวลาที่เราได้ไปเรียนแล้วเนาะว่าเป็นยังไงยังไงบ้างก็ว่ากันไปนะคะว่ามีความสุขบ้างอะไรบ้างแต่เหมือนกับว่าต้องให้กำลังใจน้องๆด้วยนะคะเพราะว่า ยังไงเนาะก็เป็นเด็กจังหวัดแพร่แล้วก็เป็นเด็กม.ปลายนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเราอยู่ม.6 นะคะเราก็เครียดพอสมควรนะคะแต่ถ้าสมมติเป็นน้องเนี่ยเราก็ต้องเป็นการให้กำลังใจน้องๆนะคะอะไรประมาณนี้เนาะ สำหรับแต่ละบูธของมหาวิทยาลัยนะคะก็ต้องมีกิจกรรมด้วยนะคะบางคนอาจจะมีการสันทนาการหรือว่าจะมีแบบตอบคำถามนะคะให้ชิงรางวัล ของแต่ละม.เนาะของแต่ละมหาวิทยาลัยนะคะว่าจะมีของรางวัลอะไรบ้างอะไรอย่างนี้เนาะมันก็ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ และข้อนี้ต้องจะการดอกจันด้วยนะคะให้ทำด้ายมัดมือของแต่มหาวิทยาลัยมาด้วยนะคะสีประจำของมหาวิทยาลัยนะคะย้ำนะคะต้องเป็นสีประจำของมหาวิทยาลัยนะคะถ้าสมมติเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ทราบก็ลองไปถามพี่ๆรุ่นปีแล้วนะว่าเขาทำสีอะไรมาก็ทำตามพี่เขานะคะ อันนี้นะคะมีเพื่อนๆบางคนที่ดิฉันไปถามมานะคะก็มีเพื่อนบางคนเขาบอกว่าเนี่ย บางครั้งเนี่ย มีบางคนเนี่ยอยู่เป็นกลุ่มก้อนก็จริงแต่ ทำงานแค่กลุ่มเดียวเนาะเพื่อนๆก็ บางครั้งก็ไม่มาช่วยบ้างอะไรบ้างนะคะซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่พวกเราทุกคนนะคะกลุ่มโครงการพี่เชนน้องหกนะคะแล้วก็นักเรียนในโรงเรียนในจังหวัดแพร่นะคะ ร่วมกันทำนะคะซึ่งเป็นโครงการที่ดีนะแต่อยากให้เพื่อนๆช่วยกันหน่อยนะคะเพราะว่างานเนี่ยส่วนมากต้องใช้ความสามัคคีในของคนหมู่มากแต่ถ้าคนหมู่น้อยทำเนี่ย แล้ววันจริงคนหมู่มากมาเนี่ยมันก็เนาะมันจะมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะยังไงก็มาช่วยกันเตรียมงานด้วยกันวันที่10นะคะหรือว่าตอนนี้ที่มหาลัยก็เหลือการเตรียมงานแค่1อาทิตย์นะก่อนที่เราจะมาจัดวันจริงก็ยังไงถ้าเพื่อนของแกนนำของแต่ละมหาวิทยาลัยนะคะ อยากให้ไปช่วยอะไรก็ไปช่วยเขาด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าจะเขาเรียกว่าร่วมด้วยช่วยกันนะคะบางคนเราไม่ได้รู้จักกันเนี่ยเราก็สามารถไปทำความรู้จักกันด้วยเนาะตรงที่ตรงนั้น อ่ะซึ่งโครงการนี้นะคะจูงมือน้องเดินนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนๆจากโรงเรียนพี่ลี่นารีหรือว่าโรงเรียนนารีรัตน์ก็ได้นะคะเป็นโรงเรียนเป็นเพื่อนๆโรงเรียนอื่น ก็ได้เนาะ ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยที่จะมานั่นเองนะคะอ่ะบอกกันเลยนะคะที่จะมาตอนนี้นะคะที่ลงทะเบียนไว้มีจุฬาธรรมศาสตร์มช.มหิดลแม่ฟ้าหลวงมหาวิทยาลัยบูรพามหาวิทยาลัยพะเยา มหาวิทยาลัยลาดกระบังพระนครเหนือบางมด นเรศวร บางส่วนนะคะแล้วก็มสวนี่ยังไม่ชัวร์นะคะสุดท้ายก็ราชภัฏนั่นเองนะคะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่เรียนมหาวิทยาลัยของเอกชนนะคะก็สามารถมาได้นะคะหรืออยากจะมาทำบูธหรือว่าจะมาเที่ยวเนี่ยก็ได้ถ้าทำบูธเนี่ยสามารถติดต่อที่เศรษฐพงศ์ได้เลยนะคะประธานของเรานะคะสามารถติดต่อได้เพราะว่ามหาวิทยาลัยเอกชนเนี่ยบางเพื่อนๆบางคนที่เรียนเนี่ยมันก็มี สิ่งที่ดีบ้าง มีสิ่งที่แน่นอนที่เราอยากเสนอเนาะยังไงก็ มาก็ได้นะคะมาเลยมาเลยมาเลยมาเยอะๆยิ่งดีนะคะอ่ะ <coughs> บอกไว้ก่อนนะคะตั้งแต่เมื่อกี้บอกแล้วนะคะว่าสถานที่การจัดงานของเราต้องเป็นนารีรัตน์นะคะ ต้องเป็นนารีรัตน์เท่านั้นนะคะแต่ยังไงเนี่ยคืออยู่ในช่วง 50-50 เนาะซึ่งอาจจะฝากเพื่อนๆนะคะในวันที่ 7 นี้นะคะเพื่อนๆที่กลุ่มมช.นะคะจะไปโรงเรียนนารีรัตน์นะคะซึ่ง วันตอนแรกกะจะมาพีดีใช่ไหมคะแต่ดิฉันจองวันจันทร์ไปแล้วเนาะก็ไม่เป็นไรเราก็แยกกันไปนารีนะคะก็จะได้ร่วมด้วยช่วยกันไป2ที่เลยเนาะก็อารมณ์ประมาณไหนล่ะเขาเรียกว่า ให้ฝากไปถามอาจารย์ด้วยนะคะว่าอาจารย์ที่ดูแลเรื่องสถานที่นะคะเราถามคุณหมอเบนนะคะว่าอาจารย์อะไรเนาะเพราะว่าจะได้รู้ว่า ให้เพื่อนๆที่มช.ที่ไปนารีรัตน์วันที่ 7 นี้นะคะให้ไปถามว่าเนี่ยสถานที่ได้หรือยังอะไรประมาณนี้เพราะว่าเบนยื่นหนังสือไปนานแล้วแต่เราก็เนาะอาจารย์บอกว่าถ้าได้ก็จริงแต่ถ้าเราไม่รู้จักปากแต่ความรู้สึกของเราแล้วมันก็รู้สึกแบบเฮ้ย 50-50 เนาะมันจะมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะอ่ะกำหนดการของเรานะคะในวันนั้นนะคะวันจูงมือน้องเดินนะคะก็จะเริ่ม 8:30 นนะคะงานเลิก 6 โมงนะคะกำหนดการอันดับแรกก็จะมีพิธีเปิดประธานก็มาเปิด แต่ ปีนี้นะคะจะไม่มีการร้องเพลงไม่มีการบูมของมหาลัยนะคะแต่จะมีตัวแทนมาแนะนำบูธของแต่ละบูธนะคะว่าเฮ้ยมอนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างมีคณะอะไรบ้างมานี่ประมาณนั้นนะคะจะให้แต่ละมหาวิทยาลัยนะคะเตรียมตัวแทนมาด้วยนะคะแล้วข้อมูลบางครั้งเนี่ยสมมติว่าเอ้ยมหาวิทยาบูรพานั้นสร้างมาอย่างนั้นอย่างนี้นะนี่ให้มีประวัติด้วยนะครับบลาบลาเพราะว่าต้องเป็นข้อมูลที่สอดคล้องนะคะซึ่งจะนำมาตั้งคำถามได้เพราะช่วงต่อไปนะคะเราจะมีการสันทนาการจากรุ่นพี่มช.หรือมพ.ก็ไม่แน่นอนเดี๋ยวต้องรอที่ประธานว่านะคะแล้วก็ เข้าสู่ตอบคำถามเนี่ยช่วงเมื่อการแสดงสันทนาการจบปุ๊บก็จะเข้าสู่ช่วงตอบคำถามของชิงรางวัลนะคะซึ่งคำถามนี้เราก็จะเอามาจากที่ตัวแทนรุ่นพี่มาแนะนำบูธของแต่มเนาะว่าเป็นยังไงนะยังไงก็ขอให้ข้อมูลที่แนะนำจากบูธแต่ละมเนี่ยให้สอดคล้องให้มีคำถามด้วยละกันนะคะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งค่ะ เมื่อเข้าสู่ช่วงตอบคำถามชิงรางวัลแล้ว ของแต่ละมเนาะให้แต่ละมหาวิทยาลัยนะคะเตรียมของรางวัลไว้ด้วยนะคะ สมมุติแบบมีเสื้อหรือว่ามีอะไรนี้ก็ว่ากันไปเนาะแต่มหาวิทยาลัยนะคะ สามารถมาเบิกได้นะคะสามารถเงินส่วนนี้นะคะสมมติซื้อเสื้อ ตัวหรือว่าซื้อกล่องดินสอหรืออย่างนี้ก็สามารถมาเบิกเงินได้เอาใบเสร็จมาด้วยนะคะเพื่อเป็นการยืนยันเนาะ โอเคนะคะ ต่อไปก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ที่ผ่านไปแล้วนะคะค่าบูธก็อย่างต่ำ350อย่างมากสุดก็500นะคะตามล็อกนะคะตามคือโครงการของเราก็จะดูตามจำนวนล็อกนะคะว่าใหญ่จัดใหญ่หรือเปล่าหรือว่าจัดน้อยหรือเปล่าก็จะดูตามจำนวนนะคะซึ่งงบประมาณของเราจำกัดจริงๆนะคะยังไงเพื่อนๆก็ช่วยกันนะคะเขาเรียกว่าอะไรประหยัดกันด้วยละกันนะคะแล้วก็สามารถสิ่งของสิ่งไหนที่สามารถเหลือใช้ก็สามารถนำมา อาจจะพายใช้กันเนาะ และอีกอย่างนี้นะคะ ฝากเรื่องความสามัคคีด้วยละกันนะคะสุดท้ายนี้ยังไงก็เจอกันวันที่10นะคะวันเตรียมงานนะคะหรือว่าก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ อาจจะเพื่อนๆมช.อาจจะมาก่อนมากลับมาแพร่มาก่อนนะคะยังไงก็มาเตรียมงานกันหรือว่าไปนี่ก่อนก็ได้เนาะ แล้วก็วันที่10นี่ก็เตรียม ของนะคะแล้วก็วันที่11เป็นวันจริงนะคะที่พวกเราต้องมาร่วมแรงนะคะแสดงเขาเรียกว่าสมรรถภาพและศักยภาพของนักเรียนนักศึกษานะคะของชาวจังหวัดแพร่ของเรานะคะว่า เราจะทำได้ดีแค่ไหนนะคะยังไงก็ ความรู้สึกนั้นนะคะจะไม่เกิดขึ้นนะคะถ้าเราไม่ไป ถ้าเราต้องไปนะคะเริ่มไปช่วยกันนะคะยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่มารับฟังนะคะอาจจะงงๆนิดหน่อยนะคะลองจับใจความให้ด้วยกันละกันนะคะโอ้เนาะประมาณนั้นนะคะโอเคค่ะโอเคโอเคอย่าลืมนะคะกิจกรรมของแต่ละฐานนะคะแต่ละบูธเนาะแต่ละเมื่อแยกเข้ากลุ่มนะบูธแล้วเนาะคะ อาจจะมีสันทนาการก็ได้ ตอนบ่ายจะมีสันทนาการก็ได้หรือว่าจะมีตอบคำถามก็ได้แล้วแต่นะคะนี้เราไม่ว่ากันนะคะยังไงก็ถ้ามอไหนอยากมีสันทนาการนะคะก็เตรียมมาด้วยแล้วกันนะคะโอเคโอเคโอเคไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ